สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาทำหอมดองนะคะ เราทำหอมดองไว้ทานกับ ส้มตำหรือทานกับน้ำพริกปลาทูน้ำพริกกะปิ หรือว่าแจ่วอะไรก็ได้ค่ะ เวลาทานกับข้าวแล้วก็แก้เลี่ยนอร่อยนะคะ หรือจะทานกับ ยำหมูน้ำตกหมูได้ทั้งนั้นเลยนะคะ มาดูวิธีการทำนะคะ แล้วก็วันนี้ดิฉันจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการ ปอกหอมนะคะ ก็คือเราจะใช้ หอมแดงนะคะ วันนี้ดิฉันจะใช้หอมมาเล หอมมาเลซึ่งจะเป็นลักษณะหัวใหญ่หน่อยนะคะ เอ่อ ถ้าเพื่อนๆจะใช้หอมแดงก็ได้นะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเตรียมน้ำแล้วก็นำหอมแดงเนี้ยค่ะ มาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำไว้ ไว้ ไว้ก่อนแล้วก็ปอกเลย ไม่ต้องทิ้งไว้นะคะ ก็คือแช่ไปด้วยแล้วก็ปอก ปอกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัดหัวตัดท้ายแล้วก็แกะเปลือกออกมันจะได้ปอกง่ายนะคะ แล้วก็ จะสามารถ เอ่อ ทำให้ไม่ให้กลิ่นของหัวหอมนะคะ หรือว่าไอของหัวหอมนะคะ เข้าตานะคะ <coughs> ลดอาการแสบตาได้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เอ่อ เราปอกมาก็ได้ประมาณนี้นะคะ ใครหัวเล็กหัวใหญ่ก็คือ ก็คือแล้วแต่นะคะ ปอกเสร็จแล้วให้เพื่อนล้างน้ำสัก สองสาม น้ำนะคะ เพื่อให้เชื้อราออกนะคะ แล้วนำมาสะเด็ดน้ำ ผ่านกระชอนแบบนี้ค่ะ ให้น้ำไหลออกให้หมดเลย หรือว่าถ้าใครรีบเร่งด่วนก็คือ เอ่อ นำกระดาษทิชชู่มาซับก็ได้ค่ะ เพื่อให้ความชื้นออกไปให้หมดนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมในส่วนของ เอ่อ น้ำเชื่อมเลยนะคะ ก็คือส่วนผสมก็จะมี เอ่อ น้ำนะคะ น้ำหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยตวง แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายครึ่งถ้วยตวงนะคะ เอ่อ หรือประมาณสักสามช้อนโต๊ะพูนๆนะคะ แล้วก็จะใช้เกลือ เกลือประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีน้ำส้มสายชู สองช้อนโต๊ะนะคะ ส่วนผสมแค่นี้เอง เพื่อนๆผสมเสร็จแล้วก็คือติดเตาเลยค่ะเพื่อนๆ ผสมเสร็จแล้วก็ติดเตาแล้วก็คนให้ส่วนผสมต่างๆละลายนะคะ ให้ละลายแล้วก็ให้เดือดสักพักนะคะ เมื่อน้ำตาลเกลือละลายแล้วก็ ส่วนผสมละลายดีแล้วนะคะ ก็จะได้น้ำเชื่อมมาไม่ต้องใส่น้ำเยอะก่อนนะคะ ไว้ตอนหลังถ้าไม่พอเราค่อยเติมได้นะคะ อันนี้พอเราต้มกลิ่นน้ำส้มสายชูก็จะออกไปหมดเลย ก็เหลือแต่ความเปรี้ยวอมหวานนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อ เอ่อต้มพอเดือดเสร็จแล้วก็คือเราวางไว้ให้เย็นนะคะ จากนั้นเรามาเตรียมหอมใส่โหลกันเลยค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นแบบโหลแก้วนะคะ หรือว่าใช้ขวดกาแฟก็ได้ค่ะ เราตัดหัวตัดท้ายหัวหอมเนี่ยก็เพื่อ ก็เพื่อว่าน้ำเชื่อมเนี่ยจะเข้ากันดีนะคะ จะซึมเข้าไปในหัวหอมดี เวลาเราทานก็จะได้กรอบอร่อยนะคะ ก็เตรียมเรียงลงไปเลยค่ะ เอาหัวเล็กลงไปก่อนก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เตรียมเรียงในขวดไว้อย่างนี้เลย เรียงไปจนหมดนะคะ ที่เราเตรียมไว้ของดิฉันจะเป็นหอมมาเลนะคะ ดิฉันชอบรสชาติของหอมมาเลก็จะอร่อยดีนะคะ แล้วก็จะได้ลูกใหญ่ด้วยเวลาเราทำแล้วก็จะกรอบ ค่อยๆเรียงลงไปนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่พอลูกใหญ่มากเราก็ใช้มีดแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ หอมมาเลนี้จะหัวใหญ่ เราทำทานเองไม่เป็นไรค่ะ แบ่งครึ่งได้นะคะ ดิฉันใช้ประมาณสิบหัวนะคะวันนี้ แบ่งครึ่งใส่ลงไปเลย ก็จะพอดีเลย เพราะว่า เดี๋ยวพอเราเราทิ้งไว้นะคะ ใส่น้ำเชื่อมเสร็จทิ้งไว้ก็คือ หอมก็จะยุบตัวลงไปอีกค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆนะ จะได้หัวหอมใส่เรียงเรียงลงไปในโหลให้เต็มจากนั้นเราก็ เราก็เท น้ำเชื่อมใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีสามส่วนผสมเท่านั้นเองนะคะ ก็คือ เอ่อ น้ำส้มสายชู เกลือแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเอง เคี่ยวให้เดือดแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็นำมาใส่โหลนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมหัวหอมนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่ท่วม เราใช้น้ำ อุ่น น้ำจากกาต้มน้ำนะคะ ที่เราไว้ดื่มกาแฟเนี่ย เติมลงไปได้ค่ะ เพราะว่าความหวานมันก็มีอยู่แล้วค่ะ ใส่ให้พอ ท่วมแค่นี้ก็พอ เสร็จแล้วเราก็เหยาะน้ำผึ้งลงไปหน่อยหนึ่ง ข้างบนนะคะ ใส่น้ำผึ้งเพื่อความหอมหวานนะคะ จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง จะอร่อยก็ใส่ไปประมาณสัก สองช้อนชาก็พอค่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็คือ ปิดฝาเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาแล้วเราก็จะได้หอมดองแบบนี้เลยค่ะ ในขวดนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ หอมดองของเรา นำไป เอ่อ วางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ สักหนึ่งวันหรือสองวัน หรือว่าใครจะนำเข้าตู้เย็นก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่ ไม่ทานเลยนะคะ ก็คือเก็บไว้นานๆได้ ก็คือนำเข้าตู้เย็นเวลาผ่านไปวันสองวันเนี้ย เรามาชิมดูได้นะคะ จะหวานกรอบอร่อยมากเลยค่ะ ก็คือเราสามารถนำมา เป็นเครื่องเคียงในการทานส้มตำ ทานยำน้ำตก หรือไม่ก็น้ำพริกกะปิ น้ำพริกปลาทู ทานกับข้าวสุดแสนจะอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เคล็ดลับดีๆอย่างนี้ไว้ดิฉันจะหามาฝากเพื่อนๆใหม่นะคะ เอ่อ ขอให้เพื่อนๆทุกคน โชคดีมีความสุขแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยค่ะเพื่อนๆ นี่คือวิธีการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับ หอมแดงนะคะ หรือว่าจะใช้หอมมาเลย์ก็ได้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อากาศร้อนๆ ทำกับข้าวทำอาหารเองอยู่ที่บ้านนะคะ จะได้ไม่ต้องออกไปไหนนะคะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงลาไปก่อนค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ